ไม่รู้สาเหตุของเสีย ว่ามาจากอะไร จะแก้ปัญหานี้ไงดีครับ สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ECOM EVisualControl Podcast ไอเดียในการใช้ระบบ EVisualControl เพื่อลดการสูญเสีย และเพิ่มผลผลิตสำหรับโรงงาน ตอนนี้คุณอยู่กับผม A Social Engineer และคุณตั้ม Sales Engineer นะครับ สวัสดีครับคุณตั้ม
สวัสดีครับคุณเอ
ครับผมหลังจากที่ทางคุณตั้มเข้าไปพบลูกค้ามาเนี่ย ทางโรงงานเขาทำอะไรบ้างครับ
ลูกค้าที่ผมได้เข้าไปพบนะครับผมก็จะเป็นบริษัทผลิตเกี่ยวกับสารให้ความหวานครับซึ่งจะเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารต่างๆนะครับผม
แล้วปัญหาที่ทางลูกค้า feedback มาเนี่ย คุณตั้มเป็นพบเจอไงบ้างครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ปัญหาที่ผมได้ไปพบเจอนะครับหรือทางลูกค้าพบเจอเนี่ยก็จะคือเวลาเขาผลิตนะครับผมเขาจะไม่มีการเก็บยอดการผลิตซึ่งบางทีเนี่ยก็ไม่ตรงเป้าครับผมแล้วก็ไม่มีการเก็บเลขที่ PO ของทางลูกค้าเข้ามาเวลาส่งของให้กับทางลูกค้าเนี่ยบางทีก็ส่งของให้ผิดเจ้าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตัวสาเหตุของการ NG นะครับหรือว่าสินค้าเสียนะครับก็จะมีหลายสาเหตุซึ่งเขาไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ครับผม
แล้วจากปัญหาที่ข้างต้นเนี่ย ทางคุณตั้มเนี่ยมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ไงบ้างครับ
หลังจากที่ผมได้เข้าไปรับทราบปัญหาของทางลูกค้านะครับผมก็ได้เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาของเขานะครับเป็น product ใหม่ของเราเองนะครับตัว Smart Production นะครับซึ่งตัว Smart Production เนี่ยครับผมก็สามารถแสดงออกทางจอทีวีได้เลยครับผมตัวนี้ก็สามารถเก็บค่า Plan Actual Diff ได้ครับผมแล้วก็บอก Target ในแต่ละวันได้สามารถโชว์เลขที่โมเดลได้ครับแล้วก็ยังสามารถเก็บสาเหตุ NG ได้ถึง4สาเหตุนะครับเป็นสาเหตุหลักๆของทางที่ลูกค้าเจอเพื่อที่จะนำสาเหตุ NG เนี่ยไป improvement ต่อว่าในแต่ละสาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราเจอสาเหตุอะไรมากที่สุดเขาจะได้แก้ไขปัญหาได้ถูกจุดครับผมแล้วก็จะลดการส่งสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยผิดเจ้าได้เนื่องจากเรามีเลขที่โมเดลและที่ PO ชัดเจนครับผมแล้วก็จะมี Data ย้อนหลังให้ด้วยว่าสาเหตุอะไรที่เกิดมาที่สุดครับผม
แล้วผลลัพธ์ที่คาดหวังหลังจาก ไอเดียข้างต้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ
ผลลัพธ์ที่ผมคาดหวังนะครับก็คือจากทางลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดใช้ระบบของเราไปแล้วเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าผลิตได้เท่าไหร่แบบ real time ครับผมแล้วก็จะได้ปรับปัญหาได้ทันในระหว่างวัน 2ก็คือจะรู้สาเหตุ NG ส่วนใหญ่ละว่าเราจะต้องแก้ปัญหาอะไรก่อนเรียงลำดับได้1 2 3 4ครับผม แล้วก็3ก็คือการส่ง สินค้าไปหาลูกค้าเนี่ยจะไม่ผิดเจ้าอีกต่อไปเพราะเรามีเลขที่ PO ชัดเจนว่าเวลาเราผลิตเนี่ยเลขที่ PO นี่เป็นของเจ้าไหนเจ้าไหนอาจจะลดการผิดพลาดในการส่งครับผมตรงนี้ก็จะได้ความเชื่อมั่นของทางลูกค้ายิ่งขึ้นครับ
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทำ Improvement ลดการสูญเสีย หรือเพิ่มผลผลิต สามารถติดต่อทีมงาน Ecom ได้ที่เว็บไซต์ evisualcontrol.com นะครับ ทางเราเนี่ยมีวิศวกรให้คำปรึกษา หรือนัดหมายเข้าพบที่โรงงานของท่านได้ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับ